สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงเย็นแบบนี้นะครับยังอยู่กับผมจตุพรสุวรรณรัตน์และอาจารย์พุทธิพงษ์พงษ์สุวรรณครับแต่ว่าวันนี้นะครับอาจารย์พุทธิพงษ์พงษ์สุวรรณนะครับออกไปนอกสถานที่เพื่อจะไปดูเรื่องของปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นในระหว่างการชุมนุมของกลุ่มกปปส กับกรณีที่เกิดขึ้นกับพนักงานบริษัทท่านหนึ่งครับที่ขับรถผ่านไปบริเวณเวทีแจ้งวัฒนะแต่ต้องเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อพนักงานคนดังกล่าวครับลงจากรถเพื่อจะไปนำสิ่งกีดขวางที่อยู่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะออกแต่เกิดเหตุการณ์ที่กาดของกลุ่มกปปสเข้ามารุมทำร้ายครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งอาจารย์วุฒิพงศ์จะไปพูดคุยกับญาติรวมถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นครับแต่ว่าในช่วงนี้นะครับเรามีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในแวดวงของข้าวเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลครับที่ดูเหมือนว่ายังคงเดินหน้าในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะกรณีที่ประชาชนผู้เป็นเกษตรกรที่อยู่ในโครงการรับจำนำข้าวยังรอความหวังเรื่องของการจ่ายเงินนะครับล่าสุดทางด้านธกสนะครับก็จะเร่งโอนเงินในห้าจังหวัดในงบประมาณวงเงินเจ็ดร้อยสิบสองล้านบาทที่กกต.ได้อนุมัติไปก่อนหน้านี้เพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในโครงการรับจำนำข้าวและมีใบประทวนในโครงการดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับทั้งหมด สามพันเก้าร้อย รายรวม ห้า จังหวัดครับได้แก่จังหวัดเพชรบูรณ์อุทัยธานีปราจีนบุรีพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดฉะเชิงเทราโดยทางด้านผู้จัดการของธกสก็บอกนะครับว่าจะเร่งการจ่ายเงินให้กับชาวนาโดยเร็วที่สุดนะครับหลังจากที่ได้รับเงินก้อนดังกล่าวมาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยก็จะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือไปตามจุดต่างๆในห้าจังหวัดเช่นเดียวกันนอกจากนี้แล้วนะครับอีกหนึ่งโครงการที่ถือว่าธกสได้เดินหน้าในการช่วยเหลือชาวนาอย่างเต็มที่นั่นคือการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือชาวนาที่มีพี่น้องประชาชนรวมถึงนักธุรกิจนะครับเดินทางมาร่วมฝากเงินทั้งในรูปแบบที่มีรับผลตอบแทนและไม่รับผลตอบแทนรวมถึงการบริจาคให้กับชาวนาโดยไม่คิดเรื่องของกำไรต่างๆครับซึ่งถือว่ามีพี่น้องประชาชนครับและก็นักธุรกิจให้ความสนใจมาช่วยเหลือเป็นจำนวนมากเขาบอกนะครับว่าห้าวันวันที่ห้าถึงวันที่สิบมีนาคมกองทุนดังกล่าวนะครับมีเงินสมทบแล้วประมาณห้าร้อยยี่สิบล้านบาทแล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะใช้เงินประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทในการช่วยเหลือชาวนาครับซึ่งถือว่าโครงการดังกล่าวนะครับก็มีประชาชนนะครับมาให้การตอบรับเป็นอย่างดีโดยเฉพาะการช่วยเหลือชาวนาที่ถือว่าต้องประสบปัญหาเรื่องของการเมืองที่ถูกนำเอาความเดือดร้อนของชาวนาไปเป็นประเด็นในการจ่ายเงินชดเชยจนทำให้ชาวนาได้รับเงินอย่างล่าช้าครับในช่วงนี้นะครับเรามีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในโครงการดังกล่าวผ่านรายงานพิเศษไร้รีพอร์ตครับ
หลังการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของกองทุนช่วยเหลือชาวนาที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสซึ่งมีเป้าหมายที่จะระดมเงินจากคนไทยที่มีน้ำใจที่ต้องการให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้ชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ธารน้ำใจของคนไทยได้หลั่งไหลเข้าร่วมบริจาคและสมทบเงินเข้ากองทุนอย่างต่อเนื่องทั้งดารานักแสดงนักธุรกิจนักวิชาการรวมถึงประชาชนทั่วไปที่สะท้อนให้เห็นถึงความมีน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวกันแม้ขณะนี้สังคมยังมีความขัดแย้งอยู่ก็ตาม กองทุนช่วยเหลือชาวนาจัดตั้งขึ้นโดยมีพรบจัดตั้งธกสรองรับดังนั้นจึงไม่ได้ขัดต่อกฎหมายและไม่มีความเสี่ยงต่อฐานะการเงินของธกสอย่างแน่นอน โดยรูปแบบของเงินกองทุนแบ่งเป็นสามรูปแบบคือเงินบริจาคแบบให้เปล่าเงินสมทบเข้ากองทุนแบบคืนเงินต้นแต่ไม่มีผลตอบแทนและเงินสมทบเข้ากองทุนแบบคืนเงินต้นและมีผลตอบแทนที่ร้อยละ ศูนย์จุดหกสาม ต่อปีซึ่งส่งเงินสมทบขั้นต่ำที่ หนึ่งพัน บาท การเปิดรับบริจาคและเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมายังมียอดเงินที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งธกสได้วางแผนที่จะทยอยโอนเงินค่าจำนำข้าวให้ชาวนาทันทีเมื่อเงินสมทบเข้ากองทุนครบ หนึ่งพัน ล้านบาทโดยจัดสรรเงินไปยังสาขาธกสทั่วประเทศตามสัดส่วนใบประทวนที่ยังค้างจ่ายและจะทยอยโอนเงินทุกๆ หนึ่งพัน ล้านบาทเป็นค่าจำนำข้าวให้ชาวนาเป้าหมายของเงินกองทุนที่ สองหมื่น ล้านบาทซึ่งการจ่ายเงินให้ชาวนาของกองทุนในครั้งนี้จะดำเนินการควบคู่จากเงินของรัฐบาลจากการระบายข้าวของกระทรวงพาณิชย์ระหว่างรอเงินกู้จากกระทรวงการคลังที่ต้องนำเงินมาคืนให้กองทุนเพื่อจ่ายคืนแก่ผู้ส่งเงินสมทบต่อไปทั้งนี้กองทุนช่วยเหลือชาวนาเปิดรับบริจาคและเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคมถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนและจะสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมประชาชนที่สนใจต้องการบรรเทาความเดือดร้อนให้ชาวนาสามารถบริจาคและส่งเงินสมทบได้ที่สาขาธกสทั่วประเทศและธกสจะได้จัดตั้งจุดบริการอำนวยความสะดวกที่ตลาดนัดสวนจตุจักรและตามหน่วยงานราชการ
นั่นก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของโครงการรับจำนำข้าวแล้วก็เป็นความจริงเรื่องของการจำนำข้าวเกี่ยวกับเรื่องของโครงการข้าวนะครับซึ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามรายงานพิเศษแบบนี้นะครับได้ในทุกช่วงของรายการในช่วงเย็นแบบนี้นะครับก็จะมีสกู๊ปพิเศษสะท้อนความจริงสะท้อนมุมมองเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวรวมถึงความรู้ที่เกษตรกรจะได้รับจากโครงการดังกล่าวรวมถึงกรณีเรื่องของการทำข้าวว่าจะทำอย่างไรด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้ที่นำมาฝากกันในช่วงเย็นแบบนี้ขณะเดียวกันนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องติดตามนั่นคือเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มกปปสที่ดูเหมือนว่าจะเดินหน้าในการปฏิรูปประเทศไทยเดินหน้าในการจะทำพิมพ์เขียววันนี้ทางด้านนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสได้ระดมสมรครับในส่วนของนักวิชาการมาร่วมกัน ทำพิมพ์เขียวประเทศไทยเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศที่เกิดขึ้นในอนาคตแต่อีกมุมมองหนึ่งเขาก็มองนะครับว่าการระดมความเห็นดังกล่าวเป็นเป็นการระดมความเห็นเพียงแค่ด้านเดียวรวมถึงรูปแบบขององค์กรไม่มีกฎหมายรองรับที่ชัดเจนจึงทำให้การปฏิรูปประเทศไทยในรูปแบบของกปปสอาจจะเป็นเรื่องยากกับการพัฒนาประเทศที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับขณะเดียวกันเรื่องของการชุมนุมก็ถือว่ายังกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในสังคมเป็นเป็นจำนวนมากนั่นคือความรุนแรงที่เกิดขึ้นในระหว่างการชุมนุมความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาตามพื้นที่ถนนโดยรอบพื้นที่การชุมนุมหนึ่งกรณีที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เมื่อสองวันก่อนนะครับกรณีที่มีคนขับรถแท็กซี่นะครับเดินทางไปบริเวณด้านหลังสวนของสวนลุมพินีแต่ว่าต้องเจอกับปัญหาเมื่อมีกลุ่มกาดกปปสนะครับได้ระดมยิงเข้าใส่รถของแท็กซี่ดังกล่าวในระหว่างที่ผู้โดยสารนะครับจอดแวะข้างทางบริเวณด้านข้างถนนวิทยุซึ่งใกล้กับจุดชุมนุมของกลุ่มกปปสครับแล้วก็เกิดมีปากเสียงกันจนทำให้กาดกปปสได้ใช้อาวุธนะครับทำลายกลุ่มที่อยู่บริเวณฝ่ายตรงข้ามหรือว่ารถแท็กซี่ที่จอดอยู่บริเวณจุดดังกล่าวซึ่งขณะนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนในประเด็นดังกล่าวว่าท้ายที่สุดแล้วในประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะอีกฝากฝั่งหนึ่งมุมมองหนึ่งทางด้านกปปสเขาก็บอกนะครับว่าแท็กซี่ดังกล่าวได้เข้ามาทำร้ายกาดที่อยู่ตรงจุดดังกล่าวก่อนแต่ว่าในอีกมุมมองหนึ่งในอีกแง่มุมหนึ่งที่มีการสอบสวนจากทางด้านเจ้าตำรวจเขาก็ยืนยันนะครับว่าทางด้านแท็กซี่คนดังกล่าวก็เพียงแค่รับผู้โดยสารไปอยู่บริเวณจุดดังกล่าวก่อนที่จะแวะเพื่อที่จะทำภารกิจบางอย่างที่อยู่ตรงจุดนั้นแต่ว่าเมื่อเกิดปากเสียงกันก็เลยทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกันก็แล้วก็กลายเป็นที่มาเรื่องของคดีความเกิดขึ้นครับแต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นที่คงต้องตามกันต่อนั่นคือกรณีเรื่องของการทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นที่บริเวณแจ้งวัฒนะครับที่ถือว่ากลายเป็นข่าวคราวก่อนหน้านี้แล้วก็มีการออกมาร้องขอความเป็นธรรมจากทางญาตินะครับโดยเฉพาะกรณีการเข้าทำร้ายพนักงานซึ่งเขาบอกครับว่ามีอาชีพเป็นวิศวกรแต่ว่าพนักงานคนดังกล่าวกลับถูกใส่ร้ายกลับถูกประณามจากสังคมโดยเฉพาะกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสในจุดดังกล่าวนะครับว่าเป็นบุคคลอันตรายเป็นบุคคลที่จะเข้ามาทำร้ายประชาชนที่มาร่วมชุมนุมอยู่จุดดังกล่าวซึ่งในแง่มุมหนึ่งข้อเท็จจริงหนึ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องดังกล่าวนะครับทางด้านญาติก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าการเดินทางไปของพนักงานคนดังกล่าวเนี่ยจะเดินทางไปเพื่อจะเดินทางกลับบ้านนะครับซึ่งอยู่ในบริเวณย่านถนนแจ้งวัฒนะจนจุดดังกล่าวเนื่องจากว่าในช่วงเวลาค่ำคืนก็มีสิ่งกีดขวางบนถนนก็เลยทำให้พนักงานคนดังกล่าวนะครับเขาก็ได้ลงจากรถแล้วก็เพื่อจะไปขยับเขยื้อนสิ่งกีดขวางที่อยู่บริเวณถนนซึ่งทางด้านคุณมารุตนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เสียหายแล้วก็ถูกทำร้ายในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็กลับถูกซ้อมแล้วก็ถูกกล่าวหาจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับว่าเป็นบุคคลที่จะนำปืนหรือว่าระเบิดเข้ามาทำร้ายกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณตรงจุดแจ้งวัฒนะครับจนทำให้กาดกปปสในพื้นที่ดังกล่าวก็เข้ามาทำร้ายร่างกายจนสภาพเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานต่อไปได้แล้วก็กลายเป็นที่มาเรื่องของประเด็นการขอความเป็นธรรมของทางด้านญาติรวมถึงเพื่อนพนักงานของคุณมารุตว่าคุณมารุตเป็นบุคคลที่ มีพฤติกรรมที่มีความเรียบร้อยไม่ฝักใฝ่ทางการเมืองไม่เคยใช้อาวุธปืนและจะเป็นไปได้ได้อย่างไรนะครับที่จะใช้อาวุธปืนทำร้ายกลุ่มผู้ชุมนุมรวมถึงกรณีการพบวัตถุระเบิดที่อยู่ในรถวีออสของคุณมารุตว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่เพราะว่าเรื่องดังกล่าวสังคมในฝากมุมมองหนึ่งได้ประณามไปแล้วนะครับว่าคุณมารุตเป็นบุคคลที่เข้าไปทำร้ายกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ในมุมมองของญาติรวมถึงผู้ที่ได้รับความเสียหายแล้วก็อีกฝากฝั่งสังคมหนึ่งเขาก็มองว่าการทำดังกล่าวเนี่ยต้องรอให้คุณมารุตเนี่ยได้ออกมาให้การรวมถึงการที่ทางญาติก็ยืนยันอย่างชัดเจนรวมถึงเพื่อนพนักงานก็เข้าให้ปากคำกับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจทุ่งสองห้องก็ยืนยันนะครับว่าคุณมารุตไม่เคยมีพฤติกรรมที่ทำร้ายร่างกายบุคคลอื่นหรือว่าใช้อาวุธปืนขณะเดียวกันในค่ำคืนที่เกิดเหตุเกิดขึ้นคุณมารุตก็เดินทางไปส่งเพื่อนพนักงานในแถวบริเวณหลักสี่ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านในย่านถนนแจ้งวัฒนะนะครับแต่ว่าในระหว่างที่เดินทางกลับบ้านก็ต้องมาเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นจนทำให้ณขณะนี้นะครับคุณมารุตก็ต้องไป รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชโดยมีทางด้านภรรยาและก็ญาติครับให้การดูแลอยู่ซึ่งทางด้านญาติเขาก็อยากจะขอความเป็นธรรมจากสังคมขอความเป็นธรรมจากกลุ่มผู้ชุมนุมยืนยันครับว่าคุณมารุตไม่ได้เป็นผู้ต้องหาหรือว่าเป็นผู้ที่ต้องการเข้าไปทำร้ายกลุ่มผู้ชุมนุมตามที่กาดกบปสให้การหรือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมได้กล่าวหาคุณมารุตไปแล้วนะครับซึ่งวันนี้ทางด้านอาจารย์วุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณไปพูดคุยกับท่านญาติรวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคุณมารุตกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าท้ายที่สุดแล้วคุณมารุตเป็นคนร้ายจริงหรือไม่และสภาพอาการล่าสุดของคุณมารุตจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามจากอาจารย์วุฒิพงษ์ได้เลยครับส่วนช่วงนี้ผมจตุพรสุวรรณรัตน์ลาไปก่อนสวัสดีครับ